มันอยู่ตรงที่ว่าคุณน่ะจัดการกับความรู้สึกยังไง เป็นสิ่งที่หมอเฟิร์นเรียนรู้มาตลอดชีวิต ก็เลยมาเป็นสูตรง่ายๆแบบนี้ E บวก R เท่ากับ O ก็คือ Event บวก Response เท่ากับ Outcome แปลให้ฟังง่ายนิดเดียว Event ก็คือเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ดีหรือแย่อะไรก็ตามนะ เมื่อไหร่ที่คุณเจอแล้วคุณตอบสนองกับเหตุการณ์นั้นยังไง มันก็คือผลลัพธ์ที่จะเกิดยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย ถ้าเกิดว่ามีรถตัดหน้าบางคนแบบด่าตามเลยนะ สรุปแล้วใครล่ะที่ทุกข์ต่อ ใครล่ะที่หงุดหงิดต่อ ก็คุณหรือเปล่า มอไซค์นั่นก็ไปแล้วไง outcome ก็คือความโกรธความโมโหของคุณ แล้วมันก็create อย่างเงี้ยซ้ำๆไปทั้งที่เหตุการณ์โดนตัดหน้ามันจบไปแล้วนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าใครที่เข้าใจเรื่องแบบเนี้ย เวลาที่มีรถตัดหรืออะไรเขารู้ละว่าคนที่เขาต้องรับผิดชอบคนแรกก็คือตัวเอง ไม่ใช่คนอื่น เราก็แบบขอบคุณที่เรายังไม่ชนเขา แล้วก็ขอบคุณที่เขาไม่ได้มาชนเรา อย่างน้อยมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว แล้วก็บางทีเขาอาจจะลูกคลอดหรือเปล่า หรือมีใครป่วยหรือเปล่าเขาต้องรีบไปหรือเปล่าเนี่ยมันจบแล้วนะ คิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนเลย เพราะคนที่เราต้องดูแลคนแรกคือใคร คือเราเอง คือความสุขของเราเอง คือใจของเราเอง การมีความสุขก็เช่นกัน คุณเลือกหรือไม่เลือกแค่นั้นเอง